Dr.Mike หมอใหม่หมอสมอง กำลังเผชิญกับ ผู้ป่วยที่บ้านที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ที่หงุดหงิดง่ายอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคุณตาคุณยายที่บ้านนั้นหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายด่าลูกด่าหลานง่ายหรือเปล่า โรคอัลไซเมอร์นั้นมี3ระยะครับระยะที่1เป็นระยะที่จะมีความจำหลงลืมความจำหลงลืมเป็นความจำสั้นๆที่หลงลืมระยะสั้นๆแต่ความจำระยะยาวๆนั้นยังจำได้อยู่ซึ่งระยะที่1นี้แหละคนก็มักจะคิดว่าเขาแก่ตามวัยก็เลยหลงลืมและไม่ได้พามาตรวจครับ ระยะที่2นั้นเป็นระยะที่เพิ่มเติมจากระยะแรกก็คือเริ่มมีอาการหลงผิด จากหลงลืมกลายเป็นหลงผิดคำว่าหลงผิดก็คือว่าคิดว่าผิดกลายเป็นถูกอันนี้น่ากลัวมากเลยครับและหลายคนก็อาจจะมีอาการของภาพหลอนครับมีภาพหลอนมีหูแว่วเป็นต้นและจากนั้นถ้าไม่ได้รับการแก้ไขก็จะเข้าสู่ระยะที่3ครับระยะที่3ครับเป็นระยะที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์นั้นกำลังจะเข้าสู่ระยะที่นอนติดเตียงทักษะทุกอย่างหายไปนะครับเช่นเรื่องของการกินข้าวการขับถ่ายหรือแม้กระทั่งการเข้าสังคมก็จะเข้าสังคมไม่ได้และสุดท้ายก็นอนติดเตียงแล้วก็เดินไม่ได้แล้วก็ต้องเช็ดอุจจาระปัสสาวะตลอดนะครับต้องมีคนดูแลตลอด24ชั่วโมงครับ โดยเฉพาะในระยะที่2นั้นญาติก็จะพาผู้ป่วยมาพบคุณหมอด้วยภาวะที่เรียกว่าผู้ป่วยมีอาการอาละวาดครับหงุดหงิดง่ายแล้วก็ด่าลูกด่าหลานเพราะว่าคิดผิดกลายเป็นถูกครับระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่ควบคุมได้แต่ใช้วิธีบางอย่างที่Dr.Mikeจะเล่าให้ฟังเคล็ดลับข้อที่1ครับ คุณห้ามเถียงกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์เพราะคุณไม่มีวันชนะครับผู้ป่วยอัลไซเมอร์นั้นเขาจะมี สมองส่วนหน้าหรือ frontal lobe เนี่ยฝ่อไปการคิดวิเคราะห์การตัดสินใจการคิดด้วยเหตุผลนั้นเขาไม่รู้แล้วครับดังนั้นสิ่งที่เขาคิดทุกอย่างนั่นคือถูกต้องเราอย่าไปเถียงครับและเราทำใจสบายๆไว้ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดแต่ผู้ป่วยนั้นทำผิดและเราไม่ต้องไปแก้ให้มันถูกครับเพราะสิ่งที่ผู้ป่วยเขาคิดนั่นคือถูกเสมอเราต้องเข้าใจเขาอย่างนี้ก่อนแล้วเราถึงจะไปจัดการกับตัวโรคผู้ป่วยได้ครับ ข้อ2ครับ คุณจะต้องหาอะไรให้ผู้ป่วยทำครับเช่นในระยะปกตินั้นเราพยายามจะหากิจกรรมให้ผู้ป่วยทำเช่นกวาดบ้านถูบ้านหรือว่ามอบหมายให้ทำงานเล็กๆน้อยๆที่เขาพอทำได้และไม่เป็นอันตรายต่อเขานะครับ และข้อ3ครับคุณจะต้องพยายามเลี่ยงความสนใจของเขาไปที่จุดอื่นขณะที่เขากำลังอาละวาดอยู่ครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพ่อที่บ้านกำลังอาละวาดอยู่เพราะเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ เราพยายามหาสิ่งที่เขาชอบและเลี่ยงความสนใจจากที่เขาอาละวาดอยู่ไปสิ่งที่เขาสนใจครับเช่นคุณพ่อที่บ้านชอบดูมวยครับก็บอกคุณพ่อว่าคุณพ่อคุณพ่อมวยช่องที่คุณพ่อชอบมาแล้วเราเปิดทีวีรอไว้ก่อนครับและก็เรียกคุณพ่อมาดูมวยเขาก็จะลืมสิ่งที่เขาอาละวาดไปมาดูมวยแทนอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้และคุณหมอใหม่แนะนำทุกคนใช้แบบนี้ได้ผลแล้วครับ โดยภาพรวมนะครับโรคอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมนั้นเนี่ยเป็นโรคที่ยังรักษาไม่หายครับ และสมองส่วนหน้าหรือ frontal lobe เขาก็จะค่อยๆฝ่อลงไปเรื่อยๆการคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลด้วยระบบตรรกะด้วยระบบทั้งหลายแหล่ที่มันมีในปัจจุบันนั้นไม่สามารถใช้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้เพราะเขาจะไม่รู้เหตุผลเขาจะไม่รู้อะไรที่ผิดอะไรที่ถูกและเขาจะรู้อย่างเดียวว่าเขาถูกต้องเพียงคนเดียวเท่านั้นดังนั้นนะครับวิธีการจัดการที่หมอใหม่เล่าให้ฟังไปแล้วว่ามี3วิธีทำอย่างไรบ้างถ้าทุกคนทำไปจนหมดแล้วและไม่ได้ผลและอาการอาละวาดนั้นมากขึ้นเรื่อยๆก็แนะนำมาพบคุณหมอเฉพาะทางเพื่อปรับยาและรักษาให้ถูกต้องนะครับ